พบกับผมนะครับวันนี้เนาะสิมาห่างกับดักแบบแปลกๆนะครับเนาะมัน หนูอูฐนี่มันสลาดสลาดอะไรครับผมปริญญาโท อืม เมื่อมันเป็นปริญญาโทนะครับเนาะ ผมก็จะต้องใส่สมองจังน้อย แล้วก็ต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นครับผม เบิ่งดูครับสถานการณ์ทางในผมครับ มุนคือจอกนี่ครับผม เละตุ้มเป๊ะเลยครับ เละตุ้มเป๊ะเลย ผมจะต้องวางกับดัก อันนี้คือผมจะเฮ็ดเป็นกับดักพังผืดนะครับเด้อ นี่จะเป็นกับดักพังผืดนู่นอันนึงนี่อันนึงแล้วผมจะใส่อีกจุดหนึ่งตรงนี้ ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ นี่หลังหนึ่ง นั่นหลังหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มันสลาดครับผม สลาดแห้ง มันรับรู้ว่าลวดแห้วนี่ มันจะสงสัยอีหยังบางอย่าง แต่ว่าผมขอแนะนำนะครับเรื่องขั้นลวดขั้นแห้วนี่ คันเป็นไปได้ก็ ให้ เพื่อนๆเผาไฟนะครับเด้อเฮ็ดแล้วก็เผาดีๆ อืมเผาเพื่อลบลบลบกลิ่นมันครับผม เผาเพื่อลบกลิ่นไม้กลิ่น มือเฮา เอามาเบิ่งคักครับผมนี่ ลบกลิ่นไม้กลิ่นมือเฮานี่แหละครับ นี่เลยผมจะมัดมันตรงนี้ อืม โอเค เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวผมจะเอา ผมจะเอาห้ำมาไว้นี่ครับ อืมยังหาคูณ โอ้โหย มัดจะตาย มัดจะตายครับผมแม่นมาคูณโอ้ย มันโมเมนไหมนี่มาคูณ เป็นไงพุ่นอ่ะ โอ้นี่ครับอยู่นี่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 ครับนี่ พาเพิ่นมาสาสางกันเดือดเดือดเลยครับนี่ เพราะว่าโอ้ย บอกไว้ก่อนเลยมันโมเมนต์เล่นครับผมสลาดครับใหญ่ใหญ่ อือ บอกไว้เลยครับใหญ่ขนาดนี้ ถึงมาเวียนอยู่เดียวนี่ แต่ว่าจะพามาอยู่ครับผมจะพามาอยู่ เดี๋ยวผมวางผังผืดให้เบิ่งก่อนเดี๋ยววางผังผืดก่อนเดี๋ยวผมจะวางลุงโลดจะวางผังผืด และจะให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี มาได้ดูด้วยกัน ว่าวางกับดักแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ มันจะอยู่ตรงนี้แหละพังผืดผม มันจะกิมแล้วสุมหัวกันอยู่นี่แหละ เออมันจะสุมหัวกันอยู่นี่แน่ๆเลย นี่ผมจะเอาสุมหัวกันไว้ตรงนี้แหละ นี่ นี่เจ้าสูมหัวกันมันตรงนี้เลย รู้เดี๋ยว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 รู้ เอาละทีนี้ มาเบิ้งน้ำกันครับมาเบิ้งน้ำกัน เออเบิ้งจ้ากันไปเลย เออเดี๋ยวเบิ้งจะจ้ากันไปเลยนะครับเนาะ นี่เอาเข่าลงไปเอา เอาเข่าใส่นี่เลย ใส่อีเตาะนี่ละ เออใส่อีเตาะไว้จังน้อย ผมจะทำการอำพราง นี่เลย โอเคแล้วอำพรางเส้นนี้บาท นี่ครับพี่น้องผมจะอำพรางมันใส่อันเด้อ จะเอาฟางฟางฟาง ผมมีฟาง นี่ผมมีฟาง เดี๋ยวผมจะเอาฟางเข้าไปปกคลุมมัน เออให้มันได้รู้กันเลยวันนี้ มันจะชอกใช่ไงคอนอยู่นี่แหละครับ เชื่อได้เลย เพราะมันจะชอกใช่ไงคอนหากินอยู่นี่ละ เออเพราะว่ามันมีฟาง พอมันมุดหัวลงไปเดี๋ยวมันก็รู้เรื่องแล้วครับ อันนี้ผมเคยเห็นมาหลายปีแล้ว แต่ก่อน ลุงโรจน์เคยทำ นี่เอาฟางมาใส่อย่างนี้ เออเคยใส่อย่างนี้แล้วก็ เอา อาหาร อาหารนะอาหารนะ เอออาหารมา อาหารมาเลย นี่ครับผม อาหาร มันเป็นอาหารแบบนี้ครับแบบมันหมักดู ผมดูแล้วมัน ลำเนี่ยมัน ไม่ชอบ แต่มันกินเมล็ดข้าว มันล่อเมล็ดข้าวผมนะ แต่ผมผสมลำให้มัน หอมน่ากิน หอม สุดยอดเลย นั่นได้กินไหมสุดยอดเลยนั่น ดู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  เอาละ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป เอากันเลยเฮา นี่เบิ้งก็จะจานเลยโรย โรยเข้าไป โรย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  นี่นี่เอาใช้ใจกลางเลยครับผมนี่ใส่แกนมันเลยด้วยนี่ เออใส่แกนนี่เลยเดี๋ยวมันก็เข้ามาหมุนอยู่นี่ครับผมนี่ เดี๋ยวมันจะมาหมุนแน่นอนเลย อ่าคราวนี้ขออนุญาตก่อนนะครับเด้อ ขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าจะมัดจะมัดเดี๋ยวมันจะหายไป เดี๋ยวมันหายไปโอ้ยงานนี้นะ ผมคิดว่ามันจะเฮกันแน่เลย จะมัดไว้ตรงนี้เลย นี่มัดไว้ตรงนี้ โอเคเลย เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกัน มันว่ามันจะ มีตัวมาอีกไหมมันมาเมื่อคืนนี้มันก็มาผมไม่ได้มาแต่ว่ามันมามันล่อซะหมดเลยเกลี้ยงเลย ล่อซะเกลี้ยงเดี๋ยวบังบังหน่อย บังบังอบอบหน่อย ให้ธรรมชาติมันกลับมานะ โอเคโอเค โอเคแล้วครับ อืมเอาบังจังน้อยธรรมชาติมันจะกลับมา เออบังธรรมชาตินะครับนอกนี่มันหุงดูนี่ เออมองไหนมันแจ้งๆเขาก็ปิดปิดจังหน่อย เอาละบาดนี้ โอบไว้น้อยเพิ่นว่า เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ครับ เอาละ อันนี้เป็นกับดัก ปล่อยให้มันไปกินกองห้ำอยู่พุ่น เดี๋ยวมันไปกินกองห้ำอยู่หันเดี๋ยวเขาก็จะไปเยื่องอยู่หันพร้อม ตัวนี้เป็นแผนกับดัก โอ้มันคือลงไปตัวพังหัวครับแต่เลย คือลงตัวพังหัวเขาเลยนะ ใช้อะไรอ่ะกับดักลวด
กองลำกองลำ
อุ้ยสุดยอดเลย โอ้ สุดยอดเลยครับผมผมเป็นสี่นัด โอ้ยแต่เมื่อคืนนี้เขาไม่รู้ยิงกี่นัดได้มาเยอะเลย โอ้สุดยอดเลยไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะครับผมไปเอาลุยเลย ลุยกันเลยนี่ผมเอาอุปกรณ์มาเพียบ อุปกรณ์วางกับดักพังผืด อุปกรณ์วางกับดักพังผืดครับผมเอาดูหมายกันหน่อยดิ อุ้ยหมดลึงเลย เอ้ยไม่ไหว อุ้ยไม่ไหวครับผมหมดหลายไปไปหมายบอกมันเดือดผุดแล้วครับผมไป เจอกันที่หมายช่องทางธรรมชาติไปเลยเพราะตรงนั้นมัน มันมันตัวใหญ่ โอ้นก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 เขานกเขานกเขานกเขาครับนกเขานกเขา นกเขาอยู่ปลายไม้พุ่น โอ้เนี่ยเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่นั่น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 